สวัสดีครับผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ การเปิดปิดนะครับ ปุ่มตรงนี้ปุ่ม Home ปุ่มย้อนกลับ และปุ่มในการเคลียร์แอปนะครับ ผมจะมาสอนวิธีการเปิดและการปิดนะครับ ให้มันแบบว่าหลบปุ่มพวกนี้ได้นะครับ ผมบางคนถามผมมาเยอะนะครับ ดังนั้นผมจะสอนวิธีการทำเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ จะทำให้ปุ่มนี้มันหายนะครับ ก็ไปที่นะครับการตั้งค่านะครับ ตรงนี้ไปที่การตั้งค่านะครับ แตะหนึ่งครั้ง จากนั้นนะครับ เราก็เลื่อนมือลงครับจะเห็นคำว่าระบบไหมครับ ระบบ กดเลยคำว่าระบบ จากนั้นก็ไปที่การนำทางระบบ นี่นะครับ การนำทางระบบหนึ่งครั้ง แล้วก็มาตรงนี้นะครับ นี่กดหนึ่งครั้งครับปุ๊บ เรียบร้อยครับ มันจะมีบอกว่าให้กลับ ถ้าเรากลับไปยังระดับก่อนหน้าก็ปัดไปทางด้านซ้ายมือ ถ้าไปยังถัดไปอีกก็ขวามือครับ การสไลด์หรือการสไลด์แอป หรือว่าการปัดไปปัดมาก็สามารถใช้งานได้เหมือนกับใครเคยใช้ iOS น่าจะเหมือนกันครับ ไม่มีอะไรแตกต่างกันเห็นไหมครับ ปุ่มหายเลยครับ เราสามารถเคลียร์แอปตรงนี้ได้ครับ นี่เลย ปิดแอปได้ หรือจะเวลาย้อนกลับ เราสามารถสไลด์แบบนี้ครับ ย้อนกลับได้ครับ เห็นไหม นี่ สามารถใช้ได้ทุกแอปได้เหมือนกันครับ มันจะเป็นการแทนโดยใช้ปุ่ม back ปุ่ม Home นะครับผมในการใช้งาน เดี๋ยวผมขออีกครั้งนะครับ ในการปิดเปิดไปที่ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงไปที่ระบบ ระบบเสร็จไปที่การนำทางระบบ แล้วก็เราจะเปิดเป็นปุ่มสามระดับ แล้วก็ทำได้ครับผมเห็นไหมขึ้นแล้วครับ เราจะเปิดปิด นี่ อันนี้คือเราปิดเห็นไหมครับ หายแล้วครับผมในการใช้งานนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ มันสามารถปรับได้แต่ผมชอบแบบไม่มีปุ่มนะครับผมในการใช้งานผมใช้ไปใช้มา เวลาผมปัดเนี้ยผมก็ออกได้เลย ผมจะเข้ากล้องเนี่ยผมก็ปัดกลับได้เลยครับ มันก็ใช้งานได้อย่างไหลลื่นนะครับ เวลาเคลียร์แอปปุ๊บลากมือแบบนี้ก็สามารถใช้ได้ครับ หรือว่าสไลด์ครับสไลด์แบบเหมือนมันสไลด์เหมือนกับเจ้า iOS นี่แหละครับผมสไลด์เหมือนกันเลยสวัสดีครับผมก็สอนวิธีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ